ค่ะมาพบกับเฟิร์นกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Creation ค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นมารีวิว นี่ค่ะสกุชี่คัพเค้กริลัคคุมะค่ะ แต่เป็นตัวเจ้าไก่โทรินะคะ นี่ อันนี้เป็นตัว rare นะคะ rare คือหายากนะคะ หายากมากเลยนะคะ เห็นที่ร้านเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ ดู tag สิคะน่ารักสุดๆ นี่นะคะ tag แล้วก็มีสติกเกอร์สีรุ้งอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เขียนว่าซาริโอค่ะ น่ารักมากเลย แต่เรามาดูกันค่ะว่าทำไมมันถึง rare นะคะ นี่นะคะลายเส้นก็จะเขียนว่าปี 2011 นะคะ ก็เลยจะหายากนะคะ เพราะว่ามันเป็นของเก่านั่นเอง แล้วมาแกะออกมาจากถุงกันเลยนะคะ นะคะ น่ารักมากเลย <laughs> ก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่นะคะ อยู่ข้างบนแล้วก็มีราดครีม มีช็อกโกแลตรูปดอกไม้กับรูปหัวใจนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเนื้อคัพเค้กข้างในจะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลตสีเหลืองราดเป็นหน้าเจ้าไก่โทรินะคะ นี่ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่รูปหัวใจสิคะ นี่มันเป็นแบบหงอนคล้ายๆหงอนไก่ แล้วก็จะมีเป็นโบสีทองนะคะติดอยู่นะคะ ตรงถ้วยคัพเค้กสีชมพูค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นลายเส้นนะคะ แล้วเรามาบีบกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้เล็กแต่ว่าคือสโลว์มาก นี่แม้แต่ตรงสตรอเบอรี่ตรงครีมยังสโลว์เก็บเก็บนิ่ม slow สุดๆ ตรงถ้วยคัพเค้กก็นิ่ม slow นะคะเก็บน่ารักมากเลย ตั้งเอาไว้เหมือนคัพเค้กของจริงเลย น่ารักสุดๆเงียบเงียบ <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะ รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรนะ ball chain ใช่ไหม มันไม่ค่อยรู้จักนะคะ เป็นสีทองนะคะ สวยสุดๆเลย ปกติมันเรียกสาย <laughs> โอ้ยนิ่มสโลว์น่ารักสุดๆฟุดๆ ไม่มีกลิ่นนะคะตัวนี้ หรือว่าคุณเป็นหวัด <laughs> ไม่มีกลิ่น สำหรับวันนี้นะคะคุณขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะคะ